สวัสดี สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันค่ะ เกมทำแหวนเพชร เราก็ต้องเก็บอันที่เป็นหินอันนี้ก่อนนะ ไม่ใช่เอาหินอันนี้ไปทำ ไม่ใช่เอาหินอันนี้ไปเป็นเพชรเลยนะ ต้องสับสับสับให้มันอันนั้นก่อนด้วย อันนี้ก็คือเครื่องทำให้อันนั้นมันสวย นี่เพชรมีหมดเลย โอเค ได้ถึง 300 ค่ะ โอเค ไปทำกันครั้งนี้ โอ้โห ครั้งนี้มีเยอะมาก นี่ค่ะเป็นแหวน ตอนนั้นเป็นแหวนแบบไม่มีเพชร ไม่ใช่ อันนั้นเป็นเพชรแบบไม่มีแหวน 6 5 4 3 2 1 กากบาท อ้าว ไม่ใช่ ไป กากบาทมาแล้ว โอเค ได้แบบนี้มาแล้วนะคะ เฮ้ย โอเค จบแล้วนะคะ เล่นแค่ตานี้กับตานั้นก็พอ บ๊ายบาย